ย้ายบ้านแล้ว
ย้ายบ้านแล้ว
ไม่ใช่ย้ายบ้านหลังนี้นะ แต่ว่าจะเป็นการย้ายบ้านน็อกดาวน์นะครับ ซึ่งเราจะทำการยกบ้านคุณผู้ชม แต่สิ่งที่ต้องสังเกตนั่นก็คือหนึ่งเราจะยกจากบริเวณสนามกอล์ฟด้านในเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่บ้านของผมเอง
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
ต้องบอกว่าวันนี้นะครับมาพร้อมกับสายฝนคุณผู้ชม วันนี้ผมจะทำการย้ายบ้านแล้ว
ย้ายบ้านแล้ว
ไม่ใช่ย้ายบ้านหลังนี้นะ แต่ว่าจะเป็นการย้ายบ้านน็อกดาวน์นะครับ ซึ่งเราจะทำการยกบ้านคุณผู้ชม แต่สิ่งที่ต้องสังเกตนั่นก็คือหนึ่งเราจะยกจากบริเวณสนามกอล์ฟด้านในเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ แต่ก่อนจะไปดูกันคุณผู้ชมมาดูตรงนี้ก่อน ถ้าเราจะต้องใช้รถยกเนี่ยปัญหาและอุปสรรคหลักๆ ก็คือสายไฟคุณผู้ชมเห็นไหมสายไฟยาวเลยนี่ ยาวเลย เราไม่สามารถเอาบ้านลอดใต้สายไฟได้ แต่เราจะต้องใช้เครนนะครับ ผมคำนวณง่าย ๆ ว่าน่าจะประมาณ หนึ่งร้อย ตันได้ อันนี้คุยกับช่างไว้นะครับ หนึ่งร้อย ตันเพื่อที่จะยื่นแขนยาวๆเนี่ยแล้วก็ข้ามสายไฟอันเนี้ยแล้วเข้าไปที่ด้านใน แต่การที่จะเข้าไปด้านในเนี่ยคุณผู้ชมเราจะต้องมีรถช่วยนะครับ เช่นรถ mobile เช่นรถเฮียบในการที่จะช่วย support และช่วยยกและเคลื่อนย้าย วันนี้ตากฝนกันแบบเปียกๆเลยคุณผู้ชม ต้องบอกว่าวันนี้อากาศดีมากๆ และต้องบอกว่าฝนปรอยๆแบบนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าเราเนี่ยอยากจะจัดสวนในฤดูฝน เพราะอะไร เพราะว่าการจัดสวนในฤดูฝนเนี่ยเราไม่ต้องรดน้ำนะ บริเวณตรงนี้เนี่ยเป็นสวนที่ผมใช้มาประมาณ สาม ปีกว่าจะ สี่ ปีแล้ว และต้องบอกว่าผมไม่ค่อยได้เดินมาโซนนี้เลย เนื่องจากมันเป็นโซนที่แบบ ผมรู้สึกว่ามันโล่งจนเกินไปอ่ะ เดินตอนกลางวันก็ร้อน เดินตอนเย็นก็ได้เดินประมาณสัก สองสาม ชั่วโมง เนินตรงนี้สูงๆตรงนี้ที่ผมทำคล้ายๆสนามกอล์ฟเนี่ยใครเคยไปตีกอล์ฟบ้าง สนามกอล์ฟเขาจะมีเนินนะครับ มี slope มีอะไร เราเอาดินเนี่ยมาถมเป็นเนินก้อนภูเขา แต่พอเรายืนจากในบ้านคุณผู้ชม มันทำให้เรารู้สึกว่าเนินที่ผมทำเนี่ยมองลงมาเนี่ยนะครับ มันจะบังนิดหน่อยนะฮะ แต่เนินอันนี้เนี่ยมันก็เป็นดีไซน์นะตอนนั้นที่เราชื่นชอบกันเนาะ แต่ทีนี้เราจะทำการย้ายบ้านสองหลังนี้ เพื่อที่จะนะครับเอาเนินตรงนี้ออกแล้วเอาดินตรงนี้ไปถมรอบบ้านแล้วก็ทำการจัดสวนใหม่ บ้านสองหลังนี้ความยากก็คือเจ้าบ้านหลังนี้ก่อนเลย บ้านหลังนี้ วิธีการยกเนี่ยเราจะต้องทำการ เชื่อมหูเชื่อมเหล็ก แล้วก็ทำการยกข้ามออกไปที่ด้านนอกมุมนู้น นะครับที่ด้านนอกมุมนู้น ทีนี้รถเฮียบรถโมบายเนี่ยมันเข้ามาในนี้ยาก ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้รถเครนที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีแขนยาวๆ รถเครนเนี่ยเขามีตั้งแต่แบบ น้อยๆอ่ะเนาะหลักหน่วยก็คือห้าตันสิบตันสามสิบตันยันร้อยตันนะครับแต่หลังเนี้ยที่ว่ายากแล้วคุณผู้ชม หลังสีเทาอันนี้ยากกว่าเพราะเป็นบ้านหลังใหญ่พื้นที่ขนาดประมาณหกสิบตารางเมตรได้ในนี้ผมคร่าวๆแล้วกันแปด แปด แปดคูณแปดโดยประมาณนะครับหลังนี้หลังนี้เราจะทำการแยกประกอบกันเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันตามมาครับเดินมาด้านหน้าคุณผู้ชมต้องบอกว่าบ้านที่เราทำมาเนี่ยหลังเนี้ยผมสร้างมาประมาณเกือบสี่ปีแล้วสภาพดูได้เลยเห็นไหมสีติดทนนานยังไม่ซีดยังไม่ลอกล่อนแล้วก็ต้องบอกว่าบ้านหลังเนี้ยเราก็ทำการขายให้กับคุณลูกค้าไปพอสมควรแต่หลังๆเนี่ยเราเจอสินค้าจีนเจอตู้คอนเทนเนอร์แบบหกเมตรคูณสามเมตรเนี่ยราคา ห้าหมื่น บาทผมไปเจอที่จีนนะแล้วก็ประกอบเสร็จภายในหนึ่งชั่วโมงก็คือมันเป็นแบบพับเปิดอะแบบรวดเร็วอะแต่อย่างเงี้ยกว่าผมจะสร้างได้เสร็จเนี่ยคุณผู้ชมรู้ไหมว่าเป็นอาทิตย์นะครับเต็มที่ก็สองอาทิตย์อะกว่าจะตกแต่งกว่าจะเก็บงานให้สวยๆแต่พอเจอตู้คอนเทนเนอร์เสร็จหนึ่งชั่วโมงเสร็จดังนั้นเนี่ยผมจึงทำการเลิกขายแล้วก็ใช้เองอันนี้คือเป็นบ้านตัวอย่างที่เราทำโชว์ลูกค้าอีกหลังหนึ่งก็สวยเหมือนกันอีกหลังนึงเป็นขนาดประมาณแปดคูณแปดนะครับเราก็ทำการสร้างอันนี้ประมาณหนึ่งเดือนถึงจะเสร็จนะแปดคูณแปดนี่คือใหญ่มากนะครับถ้าดูจากด้านหน้าแล้วนะต้องบอกให้เลยว่ามันจะแบ่งเป็นสองจอยนะครับ จอยนี้กับจอยนี้แต่เวลายกหรือแยกประกอบเนี่ยอาจจะต้องแบ่งเป็นสามจอยนะครับจะต้องทำการตัดผ่ากลางบ้านแล้วก็ตัดห้องน้ำออกอีกชิ้นหนึ่งดังนั้นเนี่ยตรงนี้จะต้องใช้รถในการขนย้ายประมาณสัก สองถึงสาม คันนะครับถ้าช่างตัดสองจอยได้อัดเข้าไปก็ใช้รถสองคันแต่ถ้าช่างตัดแล้วรู้สึกว่ามันอันตรายมากเราก็ต้องขอเป็นสามคันนะครับส่วนหลังนู้นใช้คันเดียวได้เลยอันนี้ใช้รถเฮียบคันเดียวได้เลยเดี๋ยววันนี้เนี่ยช่างจะทำการตัดประกอบดูว่าเราเนี่ยจะต้องทำการใช้รถกี่คันสำหรับหลังนี้แต่สำหรับหลังนู้นน่ะรถหนึ่งคันสบายๆเลยนะครับมองมามุมนี้นิดนึงผู้ชมโอ้โหวิวสวยมากอากาศดีมากบ้านผมผมนี่นะยอมอยู่บ้านแบบไกลออกจากเมืองนิดนึงแต่เอาสุขภาพเอาบรรยากาศเอา feeling ปัจจุบันเนี่ยนะครับบ้านเนี่ยเราต้องอยู่แบบสงบเนาะเสียงเงียบบรรยากาศดีปลอดโปร่งหายใจโล่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมซื้อแล้วไม่ขาดทุนอย่างน้อยๆก็ได้กำไรอยู่กำไรใช้แต่ว่าหลักๆคือเราจะยกบ้านหลังนี้ออกไปไว้ที่ไหนเนื่องจากบ้านของผมที่อยู่เนี่ยอยู่กันไม่กี่คนหรอกแต่บ้านสองหลังเนี้ยที่ผมจะยกไปเนี่ยเราจะไปต่อยอดนั่นก็คือจะไปวางไว้หลังร้านเปียงยางเพื่อที่จะทำการปล่อยเช่าและทำเป็นคล้ายๆแบบเอ่อ community mall เล็กๆอ่ะก็คือร้านเปียงยางตอนนี้ของเราปังและมีลูกค้าเข้ามากินเข้ามาใช้เนี่ยนะครับรายได้เดือนหนึ่งก็ถือว่าโอเคเลยอ่ะก็คือเป็นร้านที่มีสี่สิบโต๊ะแล้วก็มีคิวด้วยนะดังนั้นเนี่ยเราจะมีการเพิ่มพื้นที่ใช้สอยหลังร้านแล้วก็เอาบ้านสองหลังเนี้ยไปทำการปล่อยเช่าใครสนใจเช่าหรืออยากลองมาดูทำเลก็มาดูที่ร้านเปียงยางสาขาศาลายาได้นะครับและเดี๋ยวผมจะไปถ่ายที่หน้างานฝั่งนู้นว่าเสร็จออกมาแล้วจะเป็นยังไงอย่าลืมติดตามกันนะครับ